ทำคลิปต้องพูดภาษากลางใช่ไหม สวัสดีครับพี่น้องนะครับ พบพ้อกัน กับบ่าวนัทคือเก่าเนาะ นะครับ มาตอบคำถามพี่น้อง นะครับ ที่ถามกันเข้ามาว่า เฮ็ดคลิปเนี่ยนะครับ ได้ยินว่าเฮ็ดคลิปหรือว่าไลฟ์สดเนาะต้องตอบอต้องพูดภาษากลางอย่างเดียวใช่ไหม เนาะ นะครับ ตอบพี่น้องครับประมาณนี้นะครับ แต่ว่า จริงๆแล้วภาษาเนี่ย นะครับ พูดได้ทุกภาษานั่นแหละ แต่ว่า <coughs> เราต้องระวัง นะครับ ระวังอะไร ระวังอิหยัง นะครับ ระวัง การแปลของ เอ ไอ นะครับ เอ ไอ บางทีแปลไม่ได้ตรงกับที่เราพูด อ่านะครับ แปลพอแปลไม่ตรงกับที่เราพูดเนี่ย มันก็เลยกลายเป็นว่าแปลผิดนะครับ ก็ความหมายมันก็จะผิด อ่าบางคำที่ระบบไม่ให้เราพูดเนี่ย นะครับ หรือว่าบางคำที่เป็นคำต้องห้ามเนี่ย พอ เอ ไอ แปลผิดเนี่ย มันก็ทำให้เราผิดกฎไปด้วย นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการพูดหรือการคอมเมนต์ หรือว่าหัวข้อของเราเนี่ย นะครับ มีส่วนหมด นะครับ ฉะนั้นแล้วตรงเนี้ย อยากจะฝากบอกเพื่อนๆเรานะครับ ว่าจริงๆแล้วอ่ะ เขาไม่ได้ห้าม ว่าเราต้องใช้ภาษาไหน เนาะนะครับ แต่ว่าภาษากลางเนี่ย เป็นการแปลที่มันง่ายนะครับ ที่มันชัด บางทีภาษาอีสานหรือภาษาพื้นเมืองเนี่ย เวลาที่เราเขาแปลมาเป็นภาษากลางหรือซับไตเติลเนี่ย นะครับ มันอาจจะทำให้มันเพี้ยนหรือมันผิด ก็ได้ นะครับ ตรงนั้นเนี่ยถ้ามันผิดมันก็ทำให้เรามีปัญหาในเรื่องของอผิดกฎไปด้วยนะครับ ฉะนั้นตรงนี้ เอาเป็นว่ามันไม่ได้ผิดนะครับ เราจะพูดภาษาไหนก็ได้นะครับ แต่ตรงให้เราระวังแค่ว่า นะครับ คำพูดที่เราพูดไปเนี่ย บางทีการแปลของ เอ ไอ แปลออกมาอาจจะไม่ตรงกับสิ่งที่เราพูดแค่นั้นเอง นะครับ ประมาณนั้นพูดได้ทุกภาษานะครับ ไม่ได้มีข้อห่วงห้าม นะครับ แต่ว่าให้ระวังกันนิดนึงแค่นั้นเองนะครับ บางทีภาษาพื้นเมือง หรือภาษาต่างๆ อาจจะแปลมาเป็นภาษากลาง อาจจะเป็นการผิดกฎก็ได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับ